มนุษย์มีความ adaptable ในการทำหลายอย่าง โดยใช้สมองเท่าเดิม เราไม่ได้เพิ่มไซส์สมองให้มันใหญ่ขึ้น แต่วันเนี้ย AI ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันคิดแบบ chain of thought เราต้องทำ data center ใหญ่ๆ เพื่อที่จะใช้พลังงานเพื่อมา compute AI อันนี้มัน sustainable จริงหรือเปล่า แล้วมันจะพาเราไปสู่ AGI หรือเปล่า ถ้าเรายังต้องใช้ computing power เยอะขนาดเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่มีพื้นที่ในโลกเหลือ หรือมันอาจจะไม่มี resource เพื่อจะสร้างพลังงานเพื่อที่จะเลี้ยงไอ้เจ้าตัว AGI ได้
สิ่งที่ทำการคำนวณได้ดีที่สุดประหยัดพลังงานที่สุดก็คือมนุษย์ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนนี้คำถามง่ายๆแบบนี้นะแต่ว่าหุ่นยนต์คำนวณยากมากคือผมถามหุ่นยนต์ว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่ท่าอะไร คือถ้าเกิดเนี่ยผมถามแต่ละคนเนี้ยแต่คนก็รู้ว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้อาจจะนอนเอียงๆอยู่ตอนนี้อาจจะนั่งอยู่ประเด็นเป็นเพราะเรามีสมองส่วนที่ว่า cerebellum จะทำให้เรารู้ว่าการทรงตัวเราเป็นยังไง position ตอนนี้เรานั่งหรือเรานอน ซึ่งถามว่าเรารู้ตำแหน่งโดยเราต้องคำนวณอะไรเยอะไหมไม่ต้องไป step by step ไม่ต้องไปนั่งดูขาตัวเองอย่างนี้ถูกไหมหุ่นยนต์ทำแบบนั้นไม่ได้
อืม
ถามว่าในเรื่องของ
อืม
energy consumption เนี่ยผมต้องบอกว่า จี พี ยู ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยไม่ใช่ NVIDIA แต่คือสมองเรานะครับเพราะว่าสมองเราเนี่ยของแค่เนี้ย compute โหแบบสุดยอดสิ่งสุดยอดได้มากมายแต่ประเด็นถามว่าแล้วเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
อืม
ผมคิดว่าณตอนนี้เอาเท่าที่งานวิจัยที่ผมเห็นออกมานะครับหนึ่งคือท่าที่เราใช้กันปัจจุบันที่เราพูดกัน listening บาบาเงี้ยนั่นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราทำได้ณปัจจุบันแล้ว
อา
แต่ breakthrough ที่อาจจะทำให้การ compute เนี้ยเป็นไปได้ดีขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นอาจจะเป็นควอนตัมคือจริงๆมีคนเชื่อมั่นว่าถ้าควอนตัมนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงอะอย่างอย่างล่าสุดที่
อืม
Google ประกาศออกมาแล้ว
อืม
ถ้า practical จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะ breakthrough ทาง AI อีกมหาศาล เพราะว่าไอการที่มันต้อง
อืม
reasoning เยอะๆครับ ถ้ามันไป compute บนควอนตัมเนี่ยมันเสร็จได้อย่างรวดเร็วมาก การคำนวณมันจะเป็นแบบ exponential ที่มันทำได้เร็วกว่ามากๆชัดเจน
ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยน computing technology เลยเพื่อที่จะทำให้มันลด
ใช่ใช่ครับ
energy consumption ตอนนี้
ใช่
Rise of Intelligence ได้เปิดตัว AI application อันแรกของเราออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อว่า Nexus AI Nexus AI เป็น AI Note Taking App ที่จะมาช่วยให้ทำให้การประชุมของคุณมีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีใครเคยเป็นไหมครับ ประชุมอยู่จดโน้ตไม่ทัน เก็บรายละเอียดไม่ได้ทำ summary ไม่ตรงเวลา ผ่านไป สาม อาทิตย์ เราลืมไปแล้วว่าไอ้ครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ย เราคุยกันไปเรื่องอะไร การมี AI Note Taking App ที่ถูก train มาในภาษาไทย จะทำให้การประชุมคุณมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น โดยมันจะเข้าไปอัดเสียงในระหว่างประชุม เพื่อ turn ออกมาเป็น summary และ suggest ว่า action ที่คุณจะต้องทำต่อมีอะไรบ้าง ถ้าคุณลืมว่า สาม อาทิตย์ที่แล้วเราคุยอะไรกันไปบ้าง คุณสามารถแชทถาม AI ได้เลยว่าการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยการตัดสินใจที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ข้อสรุปคืออะไรทำให้การประชุมคุณง่ายขึ้น seamless ขึ้น ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของการประชุมในบริษัทเรา วันนี้เราเปิด wait list ให้ทุกคนสามารถเข้าไปสมัครได้ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครเข้าไปอยู่ใน wait list ได้ ใครสมัครก่อนก็จะได้ unlock wait list ก่อน แล้วอาจจะได้ใช้แอปพลิเคชันก่อนนะครับ